ซือเจทะลุมัลติเวิร์สเป็นมัลติเวิร์สที่บ้าคลั่งที่สุดในชีวิตเรื่องนี้น่าจะติด1 ใน 5หนังที่ดีที่สุดในชีวิต
สวัสดีครับสาหัสซัดแหลกนะครับวันนี้เราจะมาดูหนังเรื่อง ซือเจ๊ทะลุยมัลติเวิร์สนะ อ่านแต่ชื่อไทยไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันคืออะไรแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวตัวหนังก่อน จำชื่ออังกฤษได้แล้วนะครับก็คือ Everything Everywhere at All Once นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงเขาบอกว่านี่คือหนังมัลติเวิร์สที่แบบมัลติเวิร์สจริงๆนะที่ดูแค่รีวิวคนอื่นต่างประเทศเขาไวๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าหนังเป็นยังไงแต่คะแนนน่ะดีมากเดี๋ยวลองไปลองดูเองว่ามันจะสุดยอดอย่างที่สื่อเขาบอกไหมนะครับ
ก็ดูจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องซือเจทะลุมัลติเวิร์สนะครับเมื่อคืนกลับมาก็คือดึกและไม่ได้รีวิวเลยนะครับเลยมารีวิวตอนนี้แทนนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่ใช้มัลติเวิร์สได้แบบ บ้าคลั่งมากคือ ไม่แน่ใจว่ามีหนังที่เคยมาทำนองนี้ไหมแต่รู้สึกว่านี่เป็นมัลติเวิร์สที่บ้าคลั่งที่สุดในชีวิตพี่นะตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็พี่ว่าเรื่องนี้น่าจะติด1 ใน 5หนังที่ดีที่สุดในชีวิตพี่ได้เลยนะตอนที่ดูนะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ หนังเรื่องนี้มีความยาวประมาณ2 ชั่วโมงจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่คือ2 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับแล้วก็ ดูจากตัวละครเอกนะในโปสเตอร์ก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นหนัง ที่ออกจะมีความนักแสดงนำเป็นคนจีนหรือเปล่านะฮะเรื่องจริงไม่รู้ว่าเขาเป็นคนจีนไหมแต่ว่าดูจากหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจีนแน่ๆนะครับและแน่นอนครับ นี่เกือบจะเป็นหนังจีนแล้วนะเปิดไปเนี่ยประมาณต้นเรื่องนะครับซัดเลยภาษาจีนภาษาจีนล้วนๆนะครับคือเป็นภาษาจีนสลับอิงแบบ คือมันมีซับให้เราดูแหละต่อให้เป็นภาษาจีนก็ได้แต่ว่าถ้าดูซาวด์แท็กนะมันก็มีซับให้ทั้งซับไทยแล้วก็ซับอิงคู่กันเลยนะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะกันว่าหนังเรื่องนี้มีความเป็นหนัง แอคชั่นสไตล์ family และก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเอเชีย family นะครับเป็นหนังแบบครอบครัวคนเอเชียเลยอ่ะคือ เป็นเน้น หนังเนี่ยน่าจะครึ่งๆนะครึ่งหนึ่งคือแอคชั่นอีกครึ่งหนึ่งคือเรื่องของดราม่าครอบครัวนะครับก็ทำออกมาเนี่ย มันแบบไม่รู้ดิมันรู้สึกว่ามันหนังแบบครอบครัวเอเชียจริงๆนะถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแบบว่า จะรู้เลยว่าโอ้ยนี่มันแบบโคตรบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ 20 นาทีแรกเนี่ยถ้าคนเข้าไปดูนะครับด้วยความคาดหวังสูงคนเข้าไปดูอาจจะงงเลยคือแบบหนังมัน ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ครอบครัวเนี้ยแล้วเขามันมีปัญหาอะไรกันนะครับ ก็พยายามจะทุกอย่างมันดูสับสนวุ่นวายมากจนถึงแบบจนผ่านไปถึงอีกนิดนึงอ่ะประมาณ 20 นาทีเป็นต้นไปอ่ะรู้สึกว่าหนังอ่ะติดเครื่องแบบรัวๆแบบติดเครื่องแบบว่าโอ้โหมันแบบแทบจะบ้าคลั่งไปหมดเลยนะครับ อธิบายอย่างนี้แล้วกันไม่ spoil นะแต่ว่า คือหนังมันเกี่ยวข้องกับ multiverse โดยรูปแบบของการใช้ multiverse อันนี้นะครับพี่อธิบายไปเลยว่าการคนที่ไปดูแล้วอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าตอนที่เราดูเองอ่ะเรายังรู้สึกว่า ซวยแล้ว ไม่เข้าใจแน่ๆเลยว่ามันทำงานยังไงคือจะ get มันไหมแต่ว่าโอเคพี่ดูจบมันแล้วพี่พยายาม get เข้ามันแล้วนะครับก็คือจริงๆหนังไม่ดูยากขนาดนั้นนะแต่ถ้าอยากเข้าใจระบบการทำงานของ multiverse จริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจยากได้นะครับอธิบายอย่างนี้แล้วกันรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นการ ใช้พลัง ของ ตัวเราอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน verse อื่นนะครับเป็นทักษะของตัวเราที่อยู่ใน verse อื่นนะครับ เหมือนดาวน์โหลดทักษะของ verse อื่นอะมาใช้กับเราใน verse นี้นะครับคือสมมุติว่าตอนนี้พี่เป็นสาศึกษานะครับพี่เป็นพนักงานออฟฟิศอยู่แต่อีก verse หนึ่งใน multiverse อีก verse หนึ่งพี่อาจจะเป็นปรมาจารย์กังฟูอะไรเงี้ยพี่ก็สามารถที่จะเอาทักษะอันนั้นอะมาใช้ในนี้ได้ มาใช้ในโลกใบนี้ได้แล้วพี่ก็จะมีทักษะในเรื่องของกังฟูอะไรอย่างเงี้ยเงื่อนไขการที่เราจะไปเอาทักษะจาก verse อื่นหรือว่าจักรวาลอื่นเข้ามาเนี่ยมันต้องทำ ผ่านเงื่อนไขเขาเรียกว่าเงื่อนไขการกระโดด การกระโดดข้ามภพในศัพท์ที่เขาแปลมานะคือการกระโดดข้ามภพ มันจะต้องมีเงื่อนไขคือแต่ละเงื่อนไขก็จะแตกต่างกันไปนะแปลกๆคือมันเป็นพฤติกรรมแปลกๆอ่ะบางทีก็ให้ อะไรนะ ให้กรีดมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถึงจะดาวน์โหลดไอ้ทักษะนั้นมาใช้ได้นะครับแล้วก็นอกจากการดาวน์โหลด verse อื่นมาใส่ ในตัวเราแล้วเรายังเหมือนแบบว่า เข้าไปอยู่เอาจิตของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ใน verse นั้นได้ด้วยแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่ใน verse นั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราไม่ balance ดีๆระหว่าง verse เรากับ verse อื่นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยหลุด แล้วก็เกิดการแบบว่า crack หรือเสถียรภาพล่มอะไรอย่างเงี้ยนะตรงนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าต้องลองไปดูเองนะเพราะไม่อยาก spoil หมดนะครับก็คือประมาณนี้กันคนงงว่าเฮ้ยมันแล้วมันเก่งขึ้นได้ไงมันทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไงก็ต้องบอกว่า มันเป็นอย่างนี้แหละมันมีเงื่อนไขการที่จะเอาทักษะของตัวเราอีกคนนึงนะครับจาก universe อื่นมาใช้ก็คือต้องทำเงื่อนไขอันนั้นแล้วก็ดาวน์โหลดทักษะนั้นมาใช้นะครับ เนื้อเรื่องหลักๆนะใหญ่ๆตัวใหญ่สุดของเรื่องนี้เลยก็คือ เรื่องของดราม่าครอบครัวนะครับดราม่าครอบครัว นะคือตัวละคร หลักจริงๆไม่ได้เยอะเลยนะมีอยู่ 4-5 ตัวละครเองแต่ว่าเป็นการที่น้อยแต่มากมากทุกคนคือ เล่นกันแบบสุดคลั่งแล้วก็ฉากแอคชั่นแต่ละฉากคือ พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบเฮ้ยคิดได้ไงนะอุปกรณ์แต่ละอย่างที่มันแบบเอามาใช้ในหนังนะคือแบบว่า โห พี่ก็ลืมดูนะว่าหนังมันเรทอะไรนะครับแต่มันเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันไม่ดูเรท R ได้ไงวะคือ ก็ค่อนข้างที่จะ บ้าคลั่งนะใช้คำว่าบ้าคลั่งจริงๆนะครับในหนังเรื่องนี้ ข้อดีนะข้อดีก็คือทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้แหละข้อดีทั้งหมดที่พูดมาในเรื่องนี้เลยว่า แอคชั่นดีนะครับบทดราม่าดีแบบดีมากๆร้องไห้บอกเลยครับว่าตอนดูหนังอยู่นี้น้ำตาไหลเลยนะฮะ อารมณ์ขันมาเต็มอยู่แล้วมาตลอดทางนะความสดใหม่สำหรับพี่มันแปลกใหม่นะมันอาจจะมีหนังทำนองนี้แล้วนะถ้ามันเดี่ยวกับเรื่องของโลกต่างๆอาจจะมีหนังทำนองนี้มาบ้างนะแต่ เท่าที่นึกออกตอนนี้คือเรื่องนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากของตัว Multiverse นะครับ มันอาจจะแตกต่างกับของ Doctor Strange นะ Doctor Strange ก็ทำได้ดีในแบบของเขานะครับแต่หนังเรื่องนี้ก็ทำได้ดีแบบสุดโต่งไปอีกทางนึงแล้วกันคือมันดีทั้งคู่นะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอาเปรียบเทียบกันคือมันเทียบกันไม่ได้แต่เรื่องนี้คือมันสดใหม่ในมุมมองของพี่นะ ส่วนข้อเสียของเรื่องนี้นะครับ ข้อเสียนี้ต้องคิดยาวๆเลยเพราะว่านึกไม่ออกว่าข้อเสียคืออะไร ข้อเสียถ้าให้คิดไวๆนะครับข้อเสียอาจจะเป็น ความยากของมันนี่แหละความยากบางทีถ้าเกิดว่าคนเข้าไปแล้วไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับตัวหนังแนว Multiverse หรือว่าหนังที่แบบ ต้องผ่านเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งได้ทักษะอะไรอย่างนี้มาเนี่ยมันอาจจะทำให้งงพอมันงงตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะดูไปแล้วมันจะงงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้แหละพี่ว่าข้อเสียมันอาจจะเป็นความยากในตรงนี้แต่ เนี่ยก็อย่างที่อธิบายไปนะครับว่าคือไปดูให้สนุกนะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างมันนะครับขอให้รู้ว่าแกนหลักๆว่า มันสามารถที่จะดาวน์โหลดทักษะของตัวเราเนี่ยในจักรวาลอื่นเนี่ยเข้ามาได้แล้วก็ มีเงื่อนไขในการที่จะเอาทักษะนั้นมาใช้นะครับคือพอดูไปเรื่อยๆเราก็จะเก็ตเองแหละเพราะตัวละครมันจะเริ่มทำอะไรแปลกๆมากขึ้นแล้วก็อยู่ๆก็มีทักษะใหม่ๆมากขึ้นนะครับแล้วก็ คือดราม่าพอเป็นดราม่าครอบครัวเนี่ยมันมีหลายปมตัวละครที่หนังเขาต้องขยี้นะครับทั้ง ไม่อยาก spoil แล้วกันคือมันต้อง เคลียร์ปมแต่ละตัวทั้ง ทางฝั่งคนรักฝั่งพ่อแม่ฝั่งลูกอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องเคลียร์ไปบางทีเราก็ peak แล้ว peak แล้วมันก็ยังแบบลงมาแล้วก็ต้องรอไป peak จุดใหม่ก็ลงมาอีกแล้วก็รอ peak จุดใหม่คือเราอยากจะ peak แบบไม่ลงอ่ะสำหรับตัวพี่นะพี่อยากจะ peak แบบไม่ลงแล้วค่อยลงทีเดียว อันนี้มัน peak ลง peak ลง นะแต่ก็ทำได้ดีนะครับ คือเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า แนะนำจริงๆนะสำหรับคนที่ชอบหนังแอคชั่นสไตล์นี้หรือว่า ชอบอะไรเกี่ยวกับ multiverse พี่ว่าแบบโอ้โห ทำไมมันทำได้ขนาดนั้นวะคือผู้กำกับแบบดื่มอะไรมาหรือเปล่ากินอะไรมาหรือเปล่าทำไมมันสุดยอดอะไรขนาดนี้นะครับ ก็ดีจริงๆแนะนำนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบรีวิวอย่างนี้ หรือว่าฟังเรื่องของการพัฒนาตัวเอง หรือการทานอาหารนะครับ ก็ฝากติดตามช่องสาหัสศึกษาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ